ทำไมรถยังไม่มาไม่รู้นะ เอ๊ะ
事件かな。
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ねえねえ、知ってる？
นี่เธอรู้ข่าวหรือยัง
ここの路線バスの噂。
เรื่องรถเมล์ที่แล่นสายนี้ประจำอ่ะ
昨日さ、
เมื่อวานนี้นะตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะรถเมล์สายนี้มีคนขึ้นเต็มรถแต่อยู่ๆมันก็หายวับไปเลยล่ะ
6 時ちょっと過ぎにね、乗客の乗ったバスが突然消えちゃったんだって。何
จริงเหรอโอ้ยน่าสนใจจังเลยนะน่าสนใจอะไรกันยะ
それ、面白そう。面白そうじゃないわよ。ここの先に仙台坂上ってバス停があるでしょ。うん、5本の
ไปทางนี้จะมีป้ายรถเมล์ที่กำลังจะขึ้นเนินด้วยใช่ไหมล่ะ ที่เป็นเนินต่อกัน5 เนินใช่ไหมนั่นแหละ
坂があるとこでしょ。そうよ。その辺で
มีข่าวลือว่ารถเมล์ที่มีคนขึ้นอยู่เต็มเกือบ50 คนน่ะหายวับไปกับตาที่ตรงนั้นเลยล่ะอุ๊ยเหรอ
50 人近くの人の乗ったバスが忽然と消えちゃったらしいのよ。警察は大量誘拐事件じゃないかって秘密にしてたらしいの。
ทางตำรวจก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นคดีลักพาตัวรายใหญ่ แต่แล้วก็กลับปิดคดีเงียบไม่ยอมสืบสวนไปแค่เฉยๆอย่างนั้นแหละ
でもね、事件を公表しちゃって捜査を開始したらしいわよ。
แปลกจังเลยอ่ะ
呪われた6時のバスか。
รถเมล์อาถรรพ์ที่ 6 โมงเย็นอย่างนี้เหรอ
怖いわ。
น่ากลัวจังเลย
ねえねえ、仙台坂の近くに氷川神社があるでしょ。
นี่ที่ใกล้ๆเนินนั่นมีวัดวิภวันด้วยไม่ใช่เหรอ
あそこのお守り、厄除けで有名だよ。
เพราะว่าที่นั่นมีเครื่องรางของขลังมากด้วยนะซื้อกันคนละอันมาดีไหม
一つ買っといたら。あ、
ฉันก็เคยได้ยินนะหลานสาวเจ้าอาวาสนั้นเป็นคนทรงด้วยล่ะเขาว่านะทำนายโชคชะตาแม่นยำอย่าบอกใครเชียวถ้าอย่างนั้นนะเครื่องรางของเขาก็ต้องขลังมากๆเลยงั้นไปซื้อกันเลยดีกว่า
そこんちの娘が霊感少女でね、占いとか怖いくらいに当たるんだってお守りもかなりご利益あるらしいわよ。買っちゃおうか。うさぎちゃん、
อุซงิจ้าซื้อเผื่อฉันด้วยนะ
私の分も頼める？
อ้าวแล้วไม่ไปซื้อด้วยกันหรอกเหรอ
一緒に買いに行こうよ。ううん。
ไม่นะจ๊ะฉันต้องรีบไปเรียนพิเศษนะ
これから塾があるし、今度大事な模擬試験があるのよ。
วันนี้มีเกณฑ์ข้อสอบซะด้วยสิ ถ้าเรียนอยู่แล้วเกิดเป็นหวัดจามขึ้นมาก็แย่เลย
勉強中に風邪をひいたら困るから。
ไอ้โถเอ้ย
どうぞ、
ขอให้ความรักของฉันกับเขาราบรื่นด้วยเถอะค่ะ
誰かの恋が祈りますように。
อะไรตัวเองอ่ะน่าเกลียด
祈れ、
อธิษฐานเข้าไปเถอะ
もっと強く。熱き祈りのエナジーを
สมาธิที่มั่นคง จะทำให้พลังงานเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลย
心の中に満たす。
来る。
มาแล้ว
何か邪悪なもの
สิ่งชั่วร้ายบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา
近づいてくる。
じゃん。
จ้าเอสาวน้อยน่ารักทั้งสามคนอยากมีจิตอาสาช่วยทางวัดหรือ
君たちかわいいな。巫女さんのバイトしない？どう？
私たち、
เปล่า
พวกเราแค่มาซื้อเครื่องรางอธิษฐานเกี่ยวกับความรักเท่านั้นเองนะคะ
恋愛成就のお守り買いに来たんです。
อ๋อแม่อาตมารู้อยู่แล้วล้อเล่นหน่อยไม่ได้เลยจ้า
わかってるわかってる、冗談じゃ。え、
วิตานี่ 5:30 พอดีเลยถ้าอย่างนั้นอาตมาจะร่ายมนต์เมตตามหานิยมให้รักสมหวังก็แล้วกันนะจ๊ะหนูจ๋า
5 時半か、ちょうどいい。では、いつものように恋が叶うよう特別祈祷をしてあげる。ひえー、
ออมเพรียง
炎の神よ、
ความรักอันหอมหวานของหญิงสาวแรกแย้มจงสมหวังสมความตั้งใจในบัดนี้โอมเพียงเพียงเพียง
乙女の熱き恋を燃え上がらせたまえ、願いを叶えさせたまえ。君たち遠くから来たんじゃろ。
พวกหนูมาไกลใช่หรือเปล่า
せっかくだからおみくじを引いていかんか。
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วจะไม่ลองเสี่ยงเซียมซีดูบ้างเลยจ้าหรือไม่ก็บูชาเครื่องรางให้สอบผ่านก็มีนะจ๊ะหนู
受験に合格する絵馬も売っておるぞ。買っていかんかな。
余計な心配、どうもありがとう。
ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์เป็นห่วงค่ะไปกันดีกว่า
จะไม่สะเดาะเคราะห์สัก200เยอะอยู่ไปจ้ะ
ไม่ไหวเลยนะจะเอาว่าเนี่ยแย่จัง
あ、君たちかわゆいね。
แหมทรงผมหนูนี่สีเหมือนขนมเลยนะจ๊ะน่ารักว่าไงจะมีจิตอาสาจะช่วยทางวัดหรือเปล่า
どう？うちの神社で巫女のバイトしない？
ฮะคุณปู่คะ
おじいちゃん、
จ๋าจ้ะ
เลิกเจ้าแจ๊กับพวกเด็กสาวสักทีจะได้ไหมคะ
ナンパするのいい加減にしてよ。
เฮ้ยอ้าวเรเองล่ะ
あれいか。
คนแถวเนี้ยเขาไม่นับถือวันนี้เขาเพราะคุณปู่เนี่ยนะคะจะบอกให้แย่
おじいちゃんのこと、近所で良くない噂になっているのよ。
ว้า
จริงๆ อ๋อ
かっこいい
เท่จังเลยสวยชะมัดเลยล่ะ อ๋อ
これが巫女さんか。
เนี่ยเหรอมากคนทรงแบบนี้ฉันอยากจะทำงานพิเศษแล้วสิหา
バイトしてもいいな。
กลับดีกว่าดีกว่าเนาะ
ただならぬ妖気、
อำนาจจิตชั่วร้าย พลังอำนาจของผู้ปีศาจเหรอ
もののけか。うちの神社に災いをもたらそうと、
ฉันจะไม่ยอมให้อำนาจชั่วร้ายบุกเข้ามาในวัดแห่งนี้ได้เป็นอันขาด
そうはいきませんわよ。
ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้นะ
悪霊
นี่นะ
退散。
เอาแล้วกันอุซางิ ตายแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ล่ะนี่นา
โอ้ยโอ้ยตาลายเลย
คุณเลครับ
おしぼりとお水を持ってきましたが。
ผมเอาผ้าขนหนูกับน้ำมาให้แล้วครับ
ขอบใจมากจ้ะเอาวางไว้ตรงนั้นเถอะ
そこに置いといて。
はい。
ครับ
うわ
โอ้โห
ー。え、どこかでเห็นหน้าที่ไหนนะ
หล่อจังเลยอ่ะ
かっこいい人。ไหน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 คนหล่ออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนได้ยินเขาว่า
ไหน
元気な子。
หล่อไม่ได้เลยนะ 今の人お兄さん？
คนเมื่อกี้เนี่ยพี่ชายเธอเหรออ๋อไม่ใช่แล้วจ้ะ
違います。うちのおじいちゃんたら
เพราะว่าคุณปู่ของฉันน่ะชอบทำนิสัยไม่ดี
ナンパが趣味で、
จีบคนโน้นคนนี้ให้มาทำงานพิเศษที่วัดอยู่เรื่อยน่ะ
しかも男女問わず、この間も偶然お参りに来たあの人をナンパしちゃって、
แล้วบังเอิญไปเจอเขามาเที่ยวที่วัดปู่ก็เลยชวนให้มาทำงานที่นี่ด้วยกันนะจ๊ะ
勝手に住み込みにさせて働かせているんです。
โอ้โหคุณปู่นี่แปลกจังเลยอะเนาะ
面白いおじいちゃんね。うさぎさんでしたっけ？
เธอชื่ออุซางิใช่ไหมขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ごめんなさいね。あら、私たらどうしたの？
อ้าวแล้วฉันเป็นอะไรไปเหรอเนี่ย
最近何かおかしいの。
หมู่เนี้ยมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
前はぴったり当たった勘も予言も狂いっぱなしで。
เมื่อก่อนลางสังหรณ์ของฉันน่าจะถูกต้องเสมอเลยแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้มันเพี้ยนไปหมด
อ้าว
予言？
ลางสังหรณ์เหรอหรือว่าเด็กคนนี้จะเป็นเจ้าหญิงที่เราตามหาอยู่นะ
まさかこの子、探しているプリンセスでは。
ちょっと、神主さんはどこ？
ขอโทษนะเจ้าอาวาสอยู่ไหนไม่ทราบ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
何ですか？
うちの娘がお宅のお守り買いに行くって言ったまま帰ってこないのよ。
ลูกสาวฉันน่ะสิยะบอกว่าจะไปซื้อเครื่องรางที่วัดนี่แล้วก็หายไปเลยอะ รอเท่าไหร่ก็ไม่กลับบ้านสักที
聞けば神主さんいつも5 時半に特別祈祷とやらをしちゃって、わざと6 時のバスに乗せようとしてるんじゃないの？
ทุกทีลูกสาวฉันต้องขึ้นรถเมล์เที่ยว5:30 แต่สงสัยเจ้าอาวาสคงจะหาเรื่องให้ลูกสาวฉันขึ้นรถช้า เลยกลายเป็นเที่ยว 6 โมงเย็นใช่ไหมล่ะ
変な勘繰りしないで。
อย่ามาใส่ความกันแบบนี้สิคะ
5 時半からの祈祷は昔からしているんです。
วัดเราตอนนี้มีสวด5:30 มาตั้งนานแล้วนะคะ
今朝も早くから警察官が来たけど、
เมื่อเช้าก็มีตำรวจมาถามแบบนี้เหมือนกัน
捜索願いなら警察へ行けばいいでしょ。
ถ้าอยากให้ช่วยตามหาแล้วก็ไปแจ้งตำรวจเราเองสิคะ
うちのおじいちゃんとは無関係です。
ที่นี่วัดนะคะไม่ใช่สถานีตำรวจ
出てって。
คุณปู่ของฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วยสักหน่อยนี่นะคุณกลับไปได้แล้วค่ะ
ตายตาย มารยาทอย่างนี้นะเนี่ย
失礼なのはそっちよ。
คุณนั่นแหละที่เสียมารยาทกลับไปเลยค่ะ
帰って。
ท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะเนี่ยต้องเป็นฝีมือของสมูแน่เลย
何か匂うわ。これは敵が絡んでる。すぐアミちゃんに連絡して
ต้องรีบติดต่ออามิจังมาช่วยกันคิดแผนสู้กับมันดีกว่า
作戦会議よ。でもアミちゃんはたくさんの人たちが聞いたのよ。
แต่ว่าอามิจังเขาคนหายไปตั้งเยอะแล้วนะอุซิงิจัง
早く塾から呼び戻しなさい。
เราต้องรีบตามอามิจังมาเดี๋ยวนี้เลยนะ รู้แล้วล่ะนะ
わかったわよ。ここが仙台座か。
ที่นี่นั่นเหรอเนินเซนได
うん。
โอ้โหเพียบเลยแฮะจริงด้วยเนอะ
大勢いる。
มีเครื่องรางของวัดที่เขาวัดกันหมดทุกคนเลยด้วย
本当だわね。みんな氷川神社のお守りを持ってるわね。
ดูสิเห็นไหม
จริงด้วย
ああ、
แหม
みんな誰かに恋してるのね。
ทุกคนคงจะแอบรักใครอยู่แน่ๆเลยเนาะ
高校受験が大変な時に
แปลกจังเลยนะ แทนที่จะเอาเวลาไปอ่านหนังสือสอบกลับมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระอะไรก็ไม่รู้
無駄に使う時間があるなんて不思議。あら、アミちゃんだって恋はするんでしょ？
อ้าวอามิจังเองก็มีความรักไม่ใช่เหรอจ๊ะของฉันน่ะนะ
あたしはね。うさぎちゃん、
อุซางิจังคนที่ไม่รู้ว่าความรักเป็นอะไรน่ะอย่าพูดคำว่ารักออกมาง่ายๆอย่างนั้นสิ
本当の恋って何かも知らない子がね、軽々しく恋って言葉を口にするもんじゃないわ。
ไม่ดีเหรอ
あ、来たわ。
เอามาละ
5時59分。
5:59รถคันนี้แหละ
あのバスね。
見た目には普通のバスね。
แล้วก็เป็นรถเมล์ธรรมดานี่นา
นั่นน่ะสิ
さあ、ウサギ乗って
เอาละอุซางิจังขึ้นไปเลย
แต่ว่า
ほら
ไปเถอะนะ
ไม่เอาอ่ะน่ากลัว
เร็วๆสิ
もう
ขึ้นไปเลย
เขาไม่อยากไปอ่ะ ไม่เอาไม่ไป
อุสมิจังขึ้นรถไปด้วยกันเถอะนะกล้าๆหน่อยสิ
ちゃダメよ。一緒に乗るのよ。ね、勇気を出して。ไม่เอา เขากลัวนี่นะ
ไปแล้ว
もうウサギったら意気地なし。
แหมอุซางินี่ขี้ขลาดที่สุดเลยมันน่ากลัวนี่ ไม่เอาอ่ะ
งั้นก็ช่วยไม่ได้พรุ่งนี้ 6 โมงค่อยมากันใหม่ก็แล้วกัน
明日6 時になったら来ましょう。จริงๆเลยนะ
ดูนั่นสิ
これは
แบล็คโฮลงั้นเหรอ มันเป็นประตูสู่มิติที่สี่หรืออุโมงค์ปีศาจกันแน่นะเนี่ยสงสัยจังเลย
ジェダイト
ท่านเจไดคะแผนการวันนี้สำเร็จด้วยดีอีกแล้วค่ะ
พลังงานจากการอธิษฐานของหญิงสาวมีพลังมากเลยนะค่อยๆสูบจนหมดก็แล้วกัน
ค่ะ
กินคาราด้ารสปลาหมึกก็เค็มแบบเต็มๆ